สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Ice Scream ภาคที่ 6 ไมค์นายรู้ไหมว่าชาลีไปอยู่ตรงไหนอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือน
I can tell for all that amount of food that these pipes lead to a place where candy is cooked day and night nonstop.
กัน แล้วเราจะ ทำยังไงกันดีล่ะ ฉันมีแผน อยู่เหมือนว่าชาลีจะตกไปอยู่อีก ที่หนึ่งนะ
Liz is hidden in that place for sure.
แต่ว่า ฉัน กำลังคิดอยู่ว่าฉันจะทำยังไง
She's so sweet, she'll probably blend in with all that candy, though.
ดี ฉันก็มีวิธีเหมือนกัน
Charlie could also be there.
อะ นายก็มีวิธีเหมือนกันนะ ใช่แล้ว ฉัน จะ
We need to reunite with everyone.
ไปอีกทางหนึ่งไปหาของ
It's the only way to give Rob what he deserves.
อีกทางหนึ่งเราจะช่วยชาลีจาก ทางโน้นน่ะ
We better stay focused, you hear me? Wait a minute.
ฉันคิดว่าฉันจะช่วยชาลีได้ใช่แล้วชาลี
Isn't that Charlie? Yeah, that's Charlie.
ฉันอยู่ที่ไหนนี่เพื่อนๆเฮ้ย
Where are my friends?
ดูเหมือนว่า
Why don't they come rescue me?
ฉันจะถูกขังอยู่นะเพื่อนๆ
Well, it seems like I will have to escape by myself.
มันมีเหมือนว่าเป็นโรงงานผลิตอะไรสักอย่างนึงอะ
<sighs> At least this kitchen looks harmless.
แต่ว่าที่นี่มันดูเงียบๆนะ
Maybe I could even eat some...
จะทำยังไงดี
มัมมัมมัมมา ฉันคือบิ๊กมัม ฉันชอบดูดไอศครีมกิน โอ้โหอร่อย
เหมือนว่ามีบิ๊กมัมด้วยอะทุกคนฉันไปดีก
I
ว่า
think I need a plan.
ฮะ เสียงใครนินทาฉัน เอ๊ะไม่มีใครนี่ มัมมัมมัมมา ขอดูดไอศครีมอีกสักทีนึงนะ อร่อยเหลือเกิน โอ้โห รสชาติดี รสชาตินี้ที่คุ้นเคย มัมมัมมัมมา นี่พวกเจ้าคน จัดการให้เรียบร้อยเลยนะไอศครีม
วันนี้เป็นยังไงบ้างบิ๊กมัม
ทำไอศครีมจากเด็กๆได้เยอะเลยแหละ
<laughs> งั้นฉันจะไปดูทางโน้นกันแล้วกัน ดูแลเด็กๆให้ดีนะ
ได้เลยมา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 ถ้าใครมาแถวนี้แล้วก็ฉันจะจับทำไอศครีมให้มันหมดเลยล่ะ มัมมัมมัมมา
สวยแล้ว แล้วฉันจะทำยังไงกันดี ฉันต้องไปหาเจ แล้วก็ไปหาไม้ให้ได้ แต่ว่าตอนนี้ฉันจะต้องติดต่อพวกนั้นให้ได้ก่อน ฉันจะต้องออกจากโรงงานไอศครีมนี้ให้ได้เลยแหละ
ฮะ มีคนบุกรุกแถวนี้ หัวหน้าบิ๊กมัม
สวยแล้ว ตรงนี้เราต้องหาหน้ากากปลอมตัว ปลอมเป็นเจ้าหุ่นนั่นไง เกมเล่นทายหน้ากาก เราจะต้องหยิบไอศครีมนี้ให้ตรง นี่ไง สีเหลือง ต่อไปสีเขียว ได้แล้วหนึ่งอัน สีเหลือง แล้วก็สีเขียว โหย ฉันต้องเล่นเกมอันนี้เหรอ เกมเรียงสีไอศครีมสินะ ฉันต้องเล่นเรียงสีไอศครีมให้ตรง ตอนนี้ได้2อันแล้ว ถ้าฉันเล่นเกมครบ จนได้หน้ากากมา ทุกคนก็จะจำฉันไม่ได้ เหลืออีกแค่ไม่กี่อันแล้ว นี่ไงชัยโย ฉันได้หน้ากากมาแล้ว นี่ยังไงล่ะ ถ้าเราสวมหน้ากากอันนี้ เจ้าคนขายไอศครีมก็จะคิดว่าเราเป็นพวกเดียวกับเจ้านั่น สวมเรียบร้อย คราวนี้เราก็จะหาทางไปหาเจให้ได้
รสหวานแสนอร่อย ต้องใส่ตัวนี้เพิ่มเติมไปให้ท่านบิ๊กมัมชอบ ฉันจะต้องทำออกมาดีที่สุดเพื่อท่านบิ๊กมัม
นี่เจ้าพวกหุ่นกระป๋อง พวกเจ้าอย่ามาดื้อกับฉันนะ จำไว้ให้ดี ถ้าใครไม่ยอมทำงาน จะต้องกลับไปเป็นไอศครีม เข้าใจไหม
รับทราบครับหัวหน้าบิ๊กมัม
น่าสงสารเจ้าพวกหุ่นมาก เจ้าพวกหุ่นยนต์ถ้าไม่ทำงานก็จะกลายมาเป็นไอศครีมเหรือเนี่ย เราจะต้องรีบหาทางออกจากที่นี่แล้วล่ะ อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว ถ้าเราหาอะไรมาใส่ในไอศครีมแล้วก็คราวนี้แหละ อาจจะเป็นผลดีก็ได้ ลองค้นดูในถังขยะดีกว่า เพื่อจะมีอะไร ถุงเท้าเน่า ถ้าฉันได้ถุงเท้าเน่าเอาไปใส่ในวัตถุดิบของการทำไอศครีม และว่าถ้าหากบิ๊กมัมได้กินเข้าไป ก็อาจจะน็อก และเราก็จะใช้จังหวะนั้นหนีออกไปเลย เอาไปใส่ในนมนี่ก็แล้วกัน ยังไม่หมดหรอก นี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น ว่าแต่ห้องนี้คืออะไร อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ ฉันจะต้องหาชิ้นส่วนคุกกี้มาใส่ในห้องนี้ มันมีชิ้นส่วนทั้งหมด2ชิ้น เราจะต้องหามาใส่ให้ประตูมันเปิดออก หยิบหน้ากากปลอมตัวมาก่อนเลย เจ้าพวกนั้นจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่ในนี้ ในห้องนี้ล่ะ มีอะไรอีกไหม ไม่มี ชิ้นส่วนคุกกี้อยู่ตรงไหนกันนะ เราจะต้องใช้ชิ้นส่วนคุกกี้ทั้งหมด2อัน ไม่มีเลย หรือว่าจะอยู่ในห้องผสมอาหารกัน
ฉันจะต้องทำอาหารให้ดีที่สุดเพื่อท่านบิ๊กมัม ฉันจะต้องทำอาหารให้ดีที่สุดเพื่อท่านบิ๊กมัม
ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ตามตู้ตามลิ้นชักนี้นะ นี่ไง ชิ้นส่วนคุกกี้ ชิ้นแรก เท่านี้เราต้องถอดหน้ากากวางไว้ตรงนี้ก่อน จะมีใครเห็นเราไหม
พวกแกรู้ไหมว่ามีเด็กๆหลุดไปได้ จับตาดูให้ดี เข้าใจไหม อย่าให้มันหนีไป
รับทราบครับ ฉันตรวจดูแถวนี้แล้ว ไม่มีเด็กเลย
นั่นไง เจ้าเด็กน้อยคนนั้น จับมันมา เจ้าเด็กน้อยอ้วน ฉันจะจับมันมาทำไอศครีม
ไม่นะไม่มีทางจับฉันได้หรอกฉันจะต้องรีบหนีรีบหนีไปในห้องนั้นชิ้นส่วนคุกกี้ชิ้นแรกฉันเอามาใส่แล้วคราวนี้ก็เหลืออีกแค่ชิ้นเดียวอยู่ตรงไหนกันนะ
เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว นายท่าน
อย่านะหุ่นยนต์ผู้ตรวจการ
นี่นะ ไฟช็อต
เกือบไปแล้วล่ะเราต้องรีบหนีก่อนแล้วตรงนั้นมีบิ๊กมัมอยู่ด้วย เราจะต้องหาชิ้นส่วนคุกกี้หนึ่งชิ้นน่ะ อยู่ไหนกันนะเราต้องหาชิ้นส่วนคุกกี้อีกหนึ่งชิ้นอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า นี่ไงเจอแล้วล่ะ คราวนี้แล้วก็แค่เอาชิ้นส่วนคุกกี้นี้ไปใส่อีกรอบนึงก็จะครบทั้งหมด2ชิ้นแต่ตรงนี้มีหุ่นยนต์ผู้ตรวจการอีกแล้ว
ฉันเจอแกอีกแล้วนะ นี่ไง ไฟช็อต
ไฟช็อตทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
นี่แก แกคิดว่าแกจะรอดเหรอ
ไม่นะ ฉันถูกจับมาอีกแล้วเหรอ ไม่นะปล่อยฉันออกไป ฉันไม่อยากจะอยู่ในนี้ เฮ้ยหนาวมากเลยในห้องนี้ แล้วฉันจะหนีออกไปได้ยังไงจากในห้องนี้ล่ะ ฉันจะต้องออก ไปหาเจกับไม้ให้ได้ตรงนู้นเหมือนว่าจะปีนออกไปได้ แต่ ฉันจะต้องปีนขึ้นไปยังไงกันล่ะ หรือว่าจะเข้าผ่านตรงนี้เข้าไปอ่ะ มันต้องปีนขึ้นไปตรงนี้สินะ ต้องเอารางตรงนี้ออก เสร็จแล้วเราก็ต้องปีนขึ้นไปข้างบน ฉันคิดว่าฉันเจอชิ้นส่วนแล้วแต่แค่ถูกจับตัวก่อนเจกับไม้บอกว่าถ้าเราหาคุกกี้ไปเปิดในห้องนั้นได้ก็ให้โทรหาเจกับไม้อีกหนึ่งครั้งตรงนี้มีหน้ากากด้วยใส่ไปก่อนดีกว่า
ฉันจะต้องทำไอศครีมออกมาให้ดีที่สุดเลย
คุกกี้ของเราอยู่ตรงไหนกันนะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนั้นก็มีบิ๊กมัมด้วย
พวกแกรีบทำให้มันเสร็จเร็วๆ รู้ไหมว่านายท่านรออยู่
ไปทางนี้ดีกว่านี่ไงคุกกี้เราแต่ถ้าเราหยิบคุกกี้ก็จะมีคนจำเราได้เราต้องรีบไป เอาละหยิบคุกกี้แล้วก็รีบไปเลยดีกว่า
เสียงอะไรอยู่ตรงนั้น
ใส่เข้าไปแล้ว ฮะปิดประตูก่อนดีกว่า ตรงนี้มันมีประตูล็อกอยู่เหรอมันคือน้ำยาหลับไหลสินะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปโทรบอกเจกับไม้ให้ช่วยเราเปิดตู้นี้ออก ตู้นี้มันถูกล็อกเอาไว้อยู่นะสิ ต้องรีบโทรหาเจกับไมค์ก่อนเลย เข้ามาแล้วล็อกประตูด้วย นี่ไงโทรศัพท์ เอาละถอดหน้ากากวางไว้ เฮ้ยเจ ไมค์
All good over there?
ตอนนี้ฉันทำตามแผนที่นาย
Perfect.
บอกไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ
We continue with the plan.
โอเคที่เหลือเราจะจัดการเองชาลีทำตามแผนได้ดีมากเลยเท่านี้ต่อไปก็เป็นหน้าที่ฉันกับไม้แล้วล่ะ นี่ไม้นายคิดออกหรือยังอะเราจะใช้วิธีการจัดการยังไงกันดี ตอนนี้เหรอฉันยังคิดไม่ออกเลยอะว่าแต่นายไปหาของทั้ง3ชิ้นมาให้ฉันทีสิ ได้เลยฉันจะไปตามหาของมาให้ ว่าแต่นายจะให้เราไปหาอะไรกันนะ ไม่เป็นไรเราจะลองหาชิ้นส่วนที่มันใช้ได้แล้วก็ลองมาประยุกต์ใช้ก็แล้วกันนะตอนนี้เพื่อนๆของเราแต่ละคนกำลังรอความช่วยเหลืออยู่เราจะมานิ่งเฉยไม่ได้ ในโรงรถที่เราถูกจับมามันมีอะไรบ้างนะ ต้องค้นหาสิ่งของที่เราจะนำไปใช้ ในลังนี้มีอะไรไหมไม่มีเลยเหรอ แล้วอีกลังนึงล่ะมีอะไรหรือเปล่า อันนี้อาจจะใช้ได้ก็ได้นะมันคือตะไบ ฉันต้องรีบเอาไปให้ไม้ก่อน ไปถามไม้ว่าอันนี้ใช้ได้หรือเปล่าเฮ้ยสวยแล้ว มีหุ่นยนต์ผู้ตรวจการอยู่ตรงนี้ด้วยอะ ไปทางนี้ก็แล้วกัน ฉันหวังว่าสิ่งของที่ฉันเจอมาไม้นายอาจจะจำเป็นจะต้องใช้นะอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนี่ไงเฮ้ไม้ดูสิว่าฉันได้อะไรมา ได้อะไรเหรอ นี่ไงตะไบ อะไรนะตะไบ อ๋อโหนายเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ฉันยังต้องการอีก2ชิ้นน่ะนายช่วยไปเอาให้ฉันทีได้ไหมได้สิว่าแต่นายต้องการอะไรเฮ้ยไม้นายทำไมไม่บอกเราล่ะเอาเป็นว่าเราจะตามหาก็แล้วกัน ในห้องนี้มีอะไรไหม นี่ไง เทปพันสายไฟ ไม้อาจจะต้องการสิ่งนี้ก็ได้ เอาไปให้ไม้ดูดีกว่าสิ่งนี้มันจะใช้ได้ไหมเทปพันสายไฟ เฮ้ไม้เราได้สิ่งของอีกหนึ่งชิ้นมาแล้วอะอะไรเหรอเทปพันสายไฟไงเอาไปสิดีมากเลยเจ๊ฉันเริ่มคิดออกแล้วล่ะขอให้นายคิดได้ไวๆนะคราวนี้ก็ขาดอีกแค่1ชิ้นเท่านั้น เราจะต้องตามหาของอีก1ชิ้นมาให้ไม้ทำสิ่งประดิษฐ์ เพราะว่าเราจะต้องช่วยชาลีให้ได้ ว่าแต่ปืนที่เราทิ้งเอาไว้มันอยู่ตรงไหนกันนะนี่เจ้าเด็ก เจ้าเด็กน้อย เจ้าเด็กชื่อเจใช่ไหม เจ้านี่ ฉันตามหาแกให้ทั่วเลยแหละนี่แน่อ้าว อ๋อ แกมีปืนก็ไม่บอกฉันไม่ยอมให้แกจับได้เป็นรอบที่3หรอกนะ เจ้าคนขายไอศครีม ต้องรีบขึ้นไปหาของอีก1ชิ้นมาให้เจ ว่าแต่ เจต้องการอะไรนะไม่เป็นไรฉันจะต้องตามหาได้ก็แล้วกันเพราะฉันอยากช่วยชาลีมาก รอก่อนเถอะชาลีฉันกำลังจะไปช่วยนายแล้ว ในล็อกเกอร์นี้มีอะไรไหมไม่มีเลยเหรอ ในนี้ก็ไม่มีอะไร สิ่งของอีกหนึ่งชิ้นมันคืออะไรกันนะ
มันมีเจ้าผู้บุกรุกมาที่โรงงานของเรา เราจะต้องตรวจสอบ
มีหุ่นยนต์ผู้ตรวจการอยู่ตรงนี้ด้วยเราต้องระมัดระวังหน่อย เจอตรงนี้อีกแล้วหุ่นยนต์ผู้ตรวจการ ไปตรงนี้ก็แล้วกันไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนก็มีแต่หุ่นยนต์ผู้ตรวจการเต็มไปหมดเลย อ๋อฉันนึกออกแล้วละ มันจะต้องมีสิ่งของที่มันซ่อนอยู่ตามรูปภาพแน่ๆเลยแหละ ในรูปภาพเหรอ ในนี้มีอะไรด้วย รูปภาพปริศนา รูปถ้วยรางวัลไอศครีมเอาละฉันคิดออกแล้วฉันจะต้องตามหารูปเหมือนที่อยู่ในรูปที่ฉันถืออยู่ตรงนี้นี่เองใบประกาศไอศครีมเหรอนี่ไงเจอแล้ว มีอีกหนึ่งรูปที่เราจะต้องไปตามหาเหรอ เป็นรูปของคนขายไอศครีม ฉันว่าฉันเคยเห็นนะ รูปแบบนี้ มันอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า อยู่ตรงไหนกัน เอ๊ะนี่ไงรูปเหมือนเป๊ะเลย อะไรอีก รูปใบประกาศรับรองกินเนสบุ๊ก อ๋อฉันเคยเห็นรูปใบนี้ น่าจะอยู่ในห้องนั้นนะ ฉันคิดว่ามันน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ในหลังรูปใบนี้แน่เลยอาจจะเป็นความลับอะไรบางอย่างก็ได้ น่าจะอยู่แถวนี้นะ รออีกหน่อยนะชาลี
เจอตัวแล้วล่ะ เจ้าเด็กอ้วนที่หนีออกมา หยุดนะ
นี่ไงรูปใบนี้แหละ มันคืออะไรเหรอ มันคืออุปกรณ์เปิดรถ
นี่นะ
เราโดนช็อตเลยเนี่ยเราต้องรีบเอาไปก่อน มันคืออุปกรณ์เปิดรถเราจะต้องไปหารถที่จอดไว้เมื่อกี้นี้ น่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ด้านในแน่ รถที่จอดอยู่เมื่อกี้ นี่ไงรถขายไอศครีมเหรอ เราต้องไขเข้าไป ในเบาะนี้ แล้วก็หมุนเปิดแล้ว กดสวิตช์นี้เพื่อให้รถปลดล็อก เรียบร้อย เท่านี้ก็ไปหาชิ้นส่วนอีกหนึ่งชิ้นได้ ตรงนู้นมีผู้ตรวจการอยู่ด้วย ชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นน่าจะอยู่แถวนี้นะ เอ๊ะ เอ้า นี่มันอะไรแวบๆ มันคือแผ่นเหล็ก โอเค เราได้ชิ้นส่วนครบทั้ง3ชิ้นแล้วล่ะ เราต้องเอาแผ่นเหล็กนี้ไปให้ไหม รอก่อนเถอะนะไมค์ ตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนทั้งหมด3ชิ้นแล้ว ว่าแต่ไมค์จะดีใจหรือเปล่านะ ที่มันเป็นแค่แผ่นเปล่าๆเอง แต่มันก็ถือว่าเป็น ชิ้นส่วนไอเทม ก็แล้วกัน เฮ้ย ฉันมาแล้วไมค์ ตอนนี้ดูดิว่าฉันได้อะไรมา นี่มันคือชิ้นส่วนอีกหนึ่งชิ้นยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันหาครบทั้งหมด3ชิ้นแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้ไหม นายลองดูก่อนสิ ได้เลย ฉันกำลังคิดอยู่พอดีเลยแหละ เอ๊ะ ทั้ง3ชิ้นนี้มันจะทำอะไรกันได้นะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว
Oh,
ฉันจะต้องทำกุญแจ
a rebel padlock, huh? No problem.
ดูสิ ใช้ได้ไหม นี่ไง ตะไบ แล้วก็แผ่นเหล็ก
Jay, bring me these items.
ใช้ได้ นะเจ ใช้ได้นะ เจ
They don't have to be
น่าจะดีขึ้นนะ
pretty.
หนึ่งชิ้นก็คือเทปพันสายไฟ
There we go.
เอาละจะคิดออกแล้วนี่ไง
<laughs> Perfect. Well, I think this'll help you.
มันคือที่สะเดาะกุญแจ
Take it.
นายสามารถใช้อันนี้สะเดาะกุญแจประตูได้ ได้เลยไหม ขอบคุณมากนะ มันมีประตูที่มันล็อกอยู่ ถ้าเราใช้อุปกรณ์นี้สะเดาะกุญแจแล้วก็ ข้างในนั้นมันจะต้องมีจุดออฟไฟ และจะทำให้ชาลีเปิดตู้ที่มันล็อกอยู่ได้ ห้องที่มันถูกล็อกเอาไว้ และเราเปิดไม่ได้ น่าจะอยู่แถวนี้นะ อยู่ในห้องนี้หรือเปล่า ห้องที่ถูกกุญแจล็อกเอาไว้เหรอ หรือว่าอยู่ในนี้ นี่เองที่ถูกกุญแจล็อกเอาไว้ เราจะต้องใช้สะเดาะกุญแจ เรียบร้อย ใช้ได้จริงๆด้วย ที่นี่มันคือห้องควบคุมไฟฟ้า เราจะต้อง on เบรกเกอร์ตรงนี้ก่อน เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราได้ on เบรกเกอร์แล้ว ที่เหลือก็ต้องโทรหาชาลี ไปดูซิว่าตู้ที่ถูกล็อกเอาไว้ มันเปิดหรือยัง เฮ้ยไม้ฉันกลับมาแล้ว ว่าไงเหรอ ตอนนี้ฉันได้สะเดาะกุญแจเรียบร้อย และฉันก็ on ไฟเรียบร้อยแล้วล่ะ ดีเลย ฉันจะต้องทำอะไรอีกนิดหน่อย ว่าแต่นายรีบโทรบอกชาลีเลย ว่าเราสามารถที่จะปลดล็อกตู้ได้แล้ว โอเค เฮ้ชา ลี
Yes, I'm on it.
ตอนนี้ฉันได้ปลดล็อกตู้ให้นายเรียบร้อยแล้วนะ
จริงเหรอ ฉันก็แค่ไปที่ตู้นั้น เอาน้ำยาสลบออกมา ไปเทใส่ในหม้อนั้น เท่านี้เจ้าพวกนั้นก็จะหลับปุ๋ย เอ ว่าแต่ฉันลืมหน้ากากอะ ฉันต้องเอาหน้ากากไปด้วย จะได้ไม่มีคนจำฉันได้ เจปลดล็อกแล้วสินะที่เหลือก็แค่แอบไปเอาน้ำยา ยานอนหลับอยู่ในตู้นี้ ตู้นี้ปลดล็อกแล้วจริงๆด้วยเราจะต้องนำยานี้ไปผสมกับวัตถุดิบทำไอศครีมแต่ว่าเราจะต้องแอบแอบไปนะอย่าให้ถูกจับได้
เราจะต้องทำให้ท่านบิ๊กมัมพอใจ
มัมมัมมัมมา ดีมากเจ้าหุ่นยนต์ทำไป อย่าได้บ่นให้ฉันได้ยินนะ
เอาไปตรงนี้ก็แล้วกันเทใส่เข้าไปเลย เรียบร้อยแล้วผสมเข้าไปในแป้งทำไอศครีม คราวนี้ก็เหลืออีกแค่หนึ่งชิ้น ฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันจะต้องการใช้อะไรฉันเคยถูกจับมาในห้องนี้แล้วมันมีไข่เน่าด้วยแหละ ไข่เน่า อยู่ในห้องนี้ส่วนผสมก็คือไข่ไก่แต่เราจะต้องใช้ไข่ที่มันเสียแล้วเท่านั้นเอาไปใส่เป็นวัตถุดิบทำไอศครีม นี่ไงไข่ที่มันเสียแล้วเหม็นมากเลย ฉันจะต้องนำไข่นี้ไปผสมในหม้อวัตถุดิบทำไอศครีมห้องนี้สินะที่ใช้วัตถุดิบไข่ไก่ เราจะต้องเอาไข่ไก่ที่มันเน่ามาใส่ตรงนี้ เรียบร้อย
ฉันจะต้องทำไอศกรีมออกมาให้ดีที่สุดให้ท่านบิ๊กมัมพอใจ
ที่เหลือเราก็ต้องไปแอบเราจะแอบในนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้วัตถุดิบทั้งหมดได้กลายเป็นสีเขียวหมดแล้ว และในบ่อที่บิ๊กมัมเคยชิมก็กลายเป็นสีเขียวหมดแล้ว
มัมมัมมัมมาถึงเวลาที่ฉันจะต้องชิมไอศครีมของฉันแล้วมัมมัมมัมมา ค่อยๆขึ้นก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวทำไมรสชาติมันแปลกๆอ้า
เรียบร้อยบิ๊กมัมหลับไปแล้วและนั่นก็คือกุญแจที่เราจะหนีออกจากที่นี่ เย้ตอนนี้ก็แค่หนีออกจากที่นี่เท่านั้น ทางหนีของเราอยู่ตรงนี้เอง ชัยโยฉันได้หนีออกจากที่นี่ได้แล้วล่ะฉันอยากกลับไปหาเพื่อนๆของฉันมากเลย โดดเข้าไปในตรงนี้สินะ เย้ อ้อโอ้ยเฮ้ยหวัดดี
เฮ้ยชาลีเฮ้ยชาลีเย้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 
Charlie! We're back together.
ฉันดีใจมากเลยที่เจอพวกนายอ่ะ
Well,
ฉันก็ ดีใจ เหมือนกันน่ะแต่ว่าเรายัง
now we just need to find Liz.
เหลือเพื่อนอีก
Okay, well in that case,
คนนึงนี่
I have something very important to do first.
ใช่แล้วฉันขอนั่งพักก่อนแล้วกันนะฉันน่ะ
Fine.
น่ากลัว
Jay and I are gonna start.
โอเคเรามาวางแผนกัน ต่อดีกว่า
Don't take too long.
เราจะช่วยลิศได้ยังไงกัน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไอศครีมภาคที่ 6 ตอนนี้เจ
ไมค์และชาลีได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วพวกเขาจะช่วยเหลือลิศออกจากโรงงานนี้ยังไงนะอย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยล่ะ